แจกสูตรมัทฉะทีรามิสุครีมชีสค่ะ นี่ค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ต่อยอดมาจากทีรามิสุครีมชีสนะคะ แล้วก็หลายคนบอกว่าจะกินแบบมัทฉะบ้าง แม่ก็เลยจัดให้เลยค่ะ ใครที่สายมัทฉะอย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ หอมทั้งครีมชีสแล้วก็หอมทั้งมัทฉะค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ วิธีการทำมัทฉะทีรามิสุครีมชีสนะคะ ก็เราจะมาทำในส่วนของครีมชีสก่อนนะคะ ครีมชีสก็จะมีครีมชีสค่ะ แล้วก็อันนี้คือน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แป้งข้าวโพด ไข่ไก่ แล้วก็วิปปิ้งครีม วิปปิ้งครีมต้องเป็นวิปปิ้งครีมที่เป็นที่เป็น dairy นะคะ ที่เป็น dairy แบบไม่หวานนะคะ วิปปิ้งครีมเราจะใช้แบบไม่หวานนะคะ คือแบบ dairy นะคะ วัตถุดิบก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่าง ห้า ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการทำเลยค่ะ เราจะตีครีมชีสก่อนนะคะ เราจะตีครีมชีสให้มีความนุ่มก่อนนะคะ ให้คลายตัวนิดหน่อยนะคะ เราจะตีด้วย speed สองค่ะ หนึ่งหรือสองนะคะ อ่า เดี๋ยวก่อน <laughs> อย่าลืม warm เตาก่อนนะคะ ทุกครั้งที่เราทำขนมเราจะต้อง warm เตาก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้ไฟที่ สองร้อยสิบ องศานะคะ ตอนนี้แม่ warm เตาเรียบร้อยแล้วนะคะ สองร้อยสิบ องศาค่ะ เราจะ warm เตาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าเราจะทำขนมเสร็จนะคะ โอเค ตีครีมชีสต่อค่ะ อ่า เราก็จะตีครีมชีสให้คลายตัวค่ะ อ่า เมื่อเราตีครีมชีสให้คลายตัวแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเทในส่วนของน้ำตาลไอซิ่งค่ะ เทลงไปเลยค่ะ สัดส่วนแม่แปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ สามารถ อ่า เข้าไปดูได้เลยนะคะ อ่า เมื่อเราใส่น้ำตาลไอซิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตีค่ะ ตี speed หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะฟุ้งกระจายนะคะ อ่า พอน้ำตาลกับแป้งข้าวโพดเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเร่ง speed นะคะ เราจะตี speed แบบกลางๆนะคะ ตีให้ครีมชีสมีความเนียนนะคะ แล้วก็สังเกตว่าถ้าเขาเนียนแล้วก็โอเคนะคะ ขอให้ครีมชีสไม่เป็นเม็ดไม่เป็นก้อนนะคะ อ่า เมื่อครีมชีสเนียนแล้วนะคะ เราก็ตอกไข่ไก่ค่ะ นี่ค่ะไข่ไก่นะคะ อ่า เมื่อเราตอกไข่ไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ อ่า ใช้ไม้พายคนอีกรอบหนึ่งนะคะ ใช้ไม้พายปาดเอาครีมชีสที่อยู่ข้างๆอ่างนะคะ ลงมา อ่า เสร็จแล้วเราก็ตีค่ะ อ่าแล้วเราก็ปาดอ่างอีกรอบหนึ่งค่ะ ปาดแล้วเราก็ตักเอาข้างล่างขึ้นมาดูนะคะบางทีอาจจะมีเศษไข่อยู่ข้างล่างค่ะ อาจจะมีไข่แดง นอนอยู่ก้นอ่างนะคะแล้วก็ปาดขึ้นมาแล้วเราก็จะตีต่อค่ะ อ่าเราตีไข่กับครีมชีสเนียนแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปเลยค่ะ ใส่วิปปิ้งครีมเราก็ตีต่อค่ะ ตีส่วนนี้ให้เข้ากันเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็หยุดปาดอ่างอีกรอบหนึ่งค่ะ อ่าแล้วก็ตีนะคะขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ตี อ่า เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ตีเราก็ก่อนที่เราจะนำ นำใส่พิมพ์นะคะเราก็จะล่อนในส่วนของครีมชีสก่อนนะคะ เราคนก่อนนะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็จะล่อนในส่วนของครีมชีสค่ะเราจะล่อนให้เนื้อเนียนขึ้นนะคะ เนื้อเขาจะเนียนขึ้นมากเลยนะคะเมื่อเรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะ มีหลายคนบอกว่าอยากจะให้แม่แจกสูตรครีมชีสหน้าไหม้นะคะเดี๋ยว ทุกคนรอติดตามดูนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะมาแจกให้ค่ะแม่ก็จะทยอยลงคลิป เรื่อยๆนะคะ อ่าเมื่อเรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำนำใส่พิมพ์ตัวนี้เลยค่ะ อ่า อย่างนี้ค่ะ เราก็กระแทกพิมพ์สัก สองสาม รอบนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ อ่าอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็นำไปอบค่ะเราจะอบที่ไฟสองร้อยองศานะคะ อ่าเราจะใช้เวลาอบนะคะ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีนะคะ นี่สุกแล้วค่ะครีมชีสของเรานะคะแต่หน้าบูบี้ไปหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำมัทฉะทีรามิสุเทโปะ ปกปิดหน้าของน้องด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำตัวนี้ไปพักให้เย็นสนิทนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำมัทฉะทีรามิสุเทลงไปค่ะ อ่าขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะไปทำตัวมัทฉะทีรามิสุนะคะอ่าส่วนผสมก็จะมีนี่ค่ะ วิปปิ้งครีมนะคะซึ่งวันนี้แม่จะใช้เป็นแดรี่นะคะคือตัวนี้นะคะตัวนี้จะมีความหอมความเบาแล้วก็จะไม่หวานนะคะตัวนี้จะไม่หวานนะคะตัวนี้ค่ะอ่าเสร็จแล้วก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ มาสคาโปนค่ะแล้วก็ ผงชาเขียวหรือว่าผงมัทฉะนะคะ นี่ค่ะ อ่า เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะนำผงมัทฉะนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะตี ตีด้วย speed ต่ำสุดเลยนะคะ คือหนึ่งค่ะ อ่า เราจะตีด้วย speed หนึ่งนะคะ อ่า เราก็ตีต่อไปนะคะ เราสามารถเร่ง speed เป็นสองได้เลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเทในส่วนของน้ำตาลไอซิ่งค่ะ เทไปเลยค่ะ อ่า เทน้ำตาลไอซิ่งเราก็คนๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะฟุ้งกระจายค่ะ อ่า แล้วก็ตีค่ะ อ่า เราตีประมาณนี้นะคะ อ่า ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เราก็จะตีให้ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ตีตั้งยอดนะคะ ถ้าตีนานขึ้นเขาก็จะตั้งยอดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นวิปปิ้งครีมค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเติมมาสคาโปนค่ะ ใส่มาสคาโปนลงไปเลย อ่า มาใส่มาสคาโปนลงไปแล้วเราก็จะตีอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เขาเข้ากันก็พอนะคะ เราไม่ต้องตีนานนะคะ แค่ให้มาสคาโปนเข้ากันนะคะ เนื้อเขาก็จะเนียนๆนะคะ อ่า พอแล้วค่ะ แค่นี้พอแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เนื้อเขาก็จะข้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูรสชาตินะคะ นุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็หอมมัทฉะมากเลยค่ะ แล้วก็ความหวานเนี่ยหวานน้อยมากนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็เทลงไปในครีมชีสของเราได้เลยค่ะ ครีมชีสของเรา บอกก่อนว่าหอมมาก หอมมากๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะเราก็จะเกลี่ยค่ะ เกลี่ยเขาให้เต็มเลยนะคะ เต็มพิมพ์เลยค่ะ เราก็จะใช้ใบไผ่นะคะ เกลี่ยหน้าเขาให้เรียบค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อ่า มัทฉะทีรามิสุครีมชีสนะคะ แล้วเราจะก็จะนำในส่วนนี้นะคะ ไปพักในตู้เย็นไม่ต่ำกว่า สี่ชั่วโมงนะคะ หรือว่าทั้งคืนได้ก็ดีนะคะ นี่ค่ะ เอาไปพักกันค่ะ
หนึ่งสองสามไป
อ่า นี่ค่ะ ดูแปลกๆไหมคะ ตอนนี้แม่ก็มาอยู่อีกสาขาหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็แช่เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณ สี่ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะ อ่า นำเอาออกจากพิมพ์นะคะ ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ เค้กของเราก็จะไม่เละนะคะ นี่ค่ะ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยผงชาเขียวนะคะ ค่ะ เราก็ เราก็จะโรยผงชาเขียวนะคะ ให้เต็มหน้าเลยค่ะ เต็มคลุมเลยนะคะ จนมองไม่เห็นทีรามิสุนะคะ ก็จะเห็นแต่ชาเขียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มัทฉะทีรามิสุครีมชีส ลองไปทำกันนะคะ